เกิดเหตุผู้ต้องขังหลบหนีนะคะผู้ต้องขังคนนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ก่อคดีร้ายแรงหลายคดีในนครศรีธรรมราชรวมไปถึงจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะเขาใช้จังหวะในโอกาสที่ไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหลบหนีการควบคุมของเจ้าหน้าที่ไปได้ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะผู้ต้องขังที่หลบหนีก็คือนายชาวลิตทองด้วงหรือเสียแป้งนาโนดก่อเหตุปล้นตำรวจสืบสวนภูธรภาค 8 ยิงต่อสู้แล้วก็ชิงตัวผู้ต้องหาทางศาลจังหวัดพัทลุงเนี่ยได้ตัดสินจำคุก 20 ปี 6 เดือน แล้วก็ส่งตัวมาควบคุมคุมขังที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงตั้งแต่ 11 มกราคม 2565 ค่ะ และเมื่อ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาผู้ต้องขังเกิดอาการวูบขณะที่เข้ารับการรักษาทันตกรรมตามนัดของแพทย์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชก็เลยถูกส่งตัวไปรักษาที่ชั้น 6 ตึกอายุรกรรม แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาฉวยโอกาสที่เจ้าหน้าที่เผลอหลบหนีไปนะคะ หลังจากเกิดเหตุพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชระดมกำลังตำรวจออกตามหาแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบตัว สำหรับนายชวลิตนั้นยังมีคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาลอีกหลายคดีนะคะอย่างเช่นคดีฆาตกรรมนายอนันต์คลังจันทร์อดีตนายกอบจ.นครศรีธรรมราชค่ะ